โหเลือกไม่ถูกอยากกินอะไรแล้วจริงๆแล้วเขาอยากเอา
อยากกินทุกอย่างเลย อยากกินที่มันเป็นเส้น
ดูสิดูข้าวร้านนี้เนี่ย
ๆอยากกินที่มันเป็นเส้นๆแต่ว่า
แบบไหน
ไม่รู้ อันนี้อเมริกา
เขาเลือกได้หรือยังตอนนี้เลือกได้แล้วยัง
เลือกได้แล้ว
ไหนเอาอะไร
เอาอันนี้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยกิน
อ๋อ
<gasps> แย่ ลิปตัน
เอาแล้วเพิ่มด้วยน้ำอีกอันนี้คือเซตนี้ไม่ไม่เอา
เอาน้ำไหมแม่น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไม่เอาเผื่อไว้แม่กินเหรอ
หรือว่าเอาไว้สักขวดก็ได้จ้ะ
มีแซนด์วิชแม่แม่ซื้ออะไรเผื่อกินไหม
โอ้ยคุณนาย เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันไม่ต้องซื้อไว้ นางในกระเป๋าหนูมีหรือเปล่า
อืม แล้วจ่ายก่อนก็ได้แม่จ่ายค่าใหม่ให้หนูแล้ว
อืม จ่ายค่าอะไรนะ
ทาน ทานตรงอื่นเนาะ
ฮะ มีที่นั่งไหมอ่ะไม่มีที่นั่งอ่ะ ไม่มีที่นั่งเดี๋ยวไปนั่งตรงอื่นก็ได้
เนาะ ใช่ แม่มีขนมจีบนะมาตรงข้าม มาถัดไปมีขนม
แม่จริงๆแม่ก็กินได้แล้วนะไปหากาแฟกินก็ได้ที่ฟู้ดคอร์ทไหม
แม่ถือเหรียญให้หน่อย
ขอบคุณนาย หรือว่ามันจะมีร้านที่แบบ
แป๊บนึง
ที่กินข้าวไหม ไปหาดูไหมไหนไหนมันจะมีขนมจีบตรงไหน เอาลูกเอาถือกัน
แป๊บนึงขอเก็บตังค์ก่อน
เอาจะเดินไปทางนั้นทำไมล่ะ
ขนมจีบอยู่นี่
ฮะ
ขนมจีบอยู่ตรงนี้
ไหนขนมจีบ
มันอยู่ติดกันเลย
เอาไม่จะไปดูที่ฟู้ดคอร์ทไงจะไปดูอาหารแบบเออมีกาแฟด้วย
ไป ฟู้ดคอร์ทอยู่ตรงไหนอะไม่รู้
อ๋อตรงนี้มีขนมจีบซาลาเปาอยู่ตรงนี้เลย มันไม่มีที่นั่งไง หนูจำหนูจำได้ไหมตรงนี้หนูจำหนูจำตรงนี้ได้ไหม
ฟู้ดคอร์ทหนูจำไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็มีอยู่ที่ซื้อกินมันมีอยู่ ก็เหมือนตอนที่เราไปโรงพยาบาลอะไรนะจุฬาหรือเปล่า มันก็จะมี ที่นั่งกินข้าว ก็แถวนี้หรือเปล่ามามามารู้สึกว่าแถวนี้ดิ นี่พี่ตังมาเปิดตรงนี้เลย พี่ตังมาเปิดอันนั้นนี่ร้านกาแฟ มีสตาร์บัคด้วยดูสิดูมีขนมอยากกินอ่ะ
ขอดูเมแม่ขอดูเมขอดูเมนูก่อน
นี่ไงนี่นี่ โหน่ากินมากเลยอ่ะยูโรยูโร ยูโร
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น่ากินอ่ะ มีความรู้สึกว่าอยากกินของแบบหวานๆ เจ็บคอแล้วรู้สึกว่าอยากกินของหวานๆเกี่ยวกันไหม อันนี้เก้าสิบห้านั้นแปดสิบห้าเก้าสิบ
ไม่มีน้ำให้หนูหรอก
เจ็ดสิบห้าบาท เค้กกล้วยหอม คุณพันพิจิตรวสุวารีติดต่อพนักงานช่องเบอร์สองค่ะ กระเป๋าอ๋อเขามีเขามีโต๊ะด้านนอกเลย เขาก็มีร้านกาแฟด้านนอกไม่ไม่เห็น
แม่คือเขาไม่ให้นั่งถ้าเราไม่กินอ่ะ
เขากินไงถ้าเกิดว่ามีที่นั่งอ่ะก็มันไม่มีที่นั่งไงตะเกีย
คือสตาร์บัคสำหรับสตาร์บัคเท่านั้นอ่ะ
ใช่ นั่นนะไงมันไม่มีที่นั่งเห็นไหมมันเต็มมันคือคนเต็ม
หนูนึกอะไรเนี่ยดื้อไม่ฟังหนูเหรออะไรเนี่ย
มันก็คือสตาร์บัคไงถ้าเกิดว่ามันมีที่นั่งก็จะซื้อสตาร์บัคนี่แหละกิน
หนูบอกว่าคือ อืม
กาแฟสักแก้วหนึ่งแต่คือมันไม่มีที่นั่งไงคะ คนเต็ม เนี่ย แล้วก็ธนาคารดูดิ เนี่ย พี่ตังเปิดบัญชีตรงนี้เดี๋ยวสาขานี้เด้
มีเต่าบินด้วย
อืมนั่นน่ะฟุตเพลส โอ้เจอแล้วมาเร็ว
สั่งน้ำแข็ง
ฮะ
คิดตังค์
เอาเลยลูกมันมีน้ำแข็งด้วยเหรอในนี้
มันมี
มีน้ำแข็งเปล่าด้วยใช่ไหมมาแม่ถือให้มา เอาสั่งน้ำแข็งเราต้องการน้ำแข็ง
ในนั้นมันแม่มันมีกาแฟด้วยนะ
ในนี้เหรอ
มี นั่นแหละ
สั่งไม่เป็นเดี๋ยวเข้าไปดูในนั้นก่อน
เดี๋ยวหนูสั่งให้
เข้าสั่งยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูสั่งให้ไงมันมีแม่อยากกินกาแฟแล้วล่ะ
สั่งยังไงอ่ะ เอากาแฟดำเดี๋ยวไปดูในนั้นก่อนแม่ไปดูในนั้นก่อน
มันมีรอก่อนรอก่อน มันมี
อันนี้ก็สั่งกาแฟ
มันมีกาแฟดำอยู่
ประเภทเครื่องดื่มอ๋อนั่นน่ะหนูสั่งเป็นใช่ไหม
สั่งเป็น
ความเข้มของกาแฟนั่นน่ะ <coughs>
แม่จ่ายค่าหมายถึงว่าหนูจ่ายค่าอาหาร
เขาให้จ่ายเงินสดได้ด้วยใช่ไหม
จ่ายได้
อ๋อนั่นน่ะช่องใส่ธนบัตรช่องใส่เหรียญ สแกนก็ได้ อืม
เอาแล้วนะ
ฮะ
ไม่เอาอะไร
หนูสั่งของหนูก่อนหนูสั่งของหนูก่อนเอาหนูเอาอะไรน้ำแข็งใช่ไหม
อืมไม่มีกาแฟดำ
ไม่ต้องหรอกเอาของหนูเลยเอาของหนูเลย
แม่มีอร่อยเยอะ เราหนูจะกะเอาแค่น้ำแข็งเปล่า เออ
เอาซื้อแต่น้ำแข็งเปล่าไว้ น้ำแข็งเปล่าเท่าไหร่ลูกสิบบาท
มีนะ
อืม เด็กอยากได้น้ำแข็งแล้วก็สิบบาทจำนวนเงินทอนสิบบาทแล้วก็จ่ายเงินแล้ว อ๋อแล้วก็รอ
เก็บเงินทอนไว้ใช้ครั้งถัดไป
อืม
หรือรับเงินทอนตอนใส่เบอร์โทร อย่าลืมรับเงินทอนด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวรอก่อน
อืม
เดี๋ยวรอก่อนคาราเมล อีกคนเขาสั่งเป็นโอวัลติน
อืมแล้ว
หนูไปหยิบโอวัลตินมาเขาหยิบคาราเมลหนูไป
อ๋อ แล้วแล้วเสร็จเอามาดูดเฉยเลย
แล้วหนูดูดหนูถึงรู้ว่าหนูไปเอาของเขามา
<laughs> แล้วทีนี้เขาก็ดูดของหนู ไปแล้วแล้วทีนี้ก็แลกเปลี่ยนกันไม่ได้ <laughs> ว้ายต้องรอใช่ไหมอันนั้นน่ะมันกำลังทำกาแฟอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
เสร็จแล้วของเขาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อกาแฟออกมาแล้วของเขาอืมแล้วอันนี้ก็คืออะไรเอ่ยน้ำแข็งใช่ไหม
พร้อมค่ะ
อ้าวมันจะบอกนั่นน่ะหน้าจอจะบอกว่าน้ำแข็งแกมากดของเราแล้วแกมากดอ่าน้ำแข็งออกมาแล้ว
อย่าพึ่งนะเวลามันก็เขียนบอกนะ
อ๋ออ๋อมีเวลาบอกด้วยตรงนั้นมีเวลาบอกตรงนั้นในของน้ำ
รอของหนูก่อน ตด สั่งราคานั่นไงกาแฟดำอเมริกาโน่หรือว่ามันไปซื้อในฟู้ดคอร์ท
อเมริกาโน่นั่นแหละใช่
สรุปจะเอาไหมจะได้สั่ง
กี่บาทอะลูก